Lag time มี
อืม
คำว่า lag time มีแปลว่าอะไรแทนที่จะ ดู3วิต้องไปดูสักประมาณ7วิ
อืม
อ่ะพอ lag time มีในกระบวนการการผลิตบางทีมันมีผล เรื่องของ HCI usability test มีความสำคัญมาก มันมี หลายวิธีการในเชิงของ usability test
สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in 10 ครับ อัปเดตเทรนด์องค์กรดิจิทัลยุคใหม่ใน 10 นาที รายการนี้เป็นความร่วมมือกันครับ ระหว่างสมาคมไทย CIO กับ AIS Business ครับ เรามุ่งหวังที่จะนำความรู้เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ เทรนด์ Business Tip ที่น่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กร แล้วก็บุคคลทั่วไปมาเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่กับดร.ศรีหทัย พรามณี AIS Startup Program Manager อีกครั้งนะครับ ตอนที่แล้วดร.ศรีหทัยมาเล่าครับว่า HCI Human Computer Interaction คืออะไร ตอนนี้เราจะมาลงในภาคปฏิบัติแล้วครับว่า HCI จะเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างไงได้บ้างนะครับ สวัสดีครับ ดร.ศรีหทัยครับ
สวัสดีค่ะพี่นาว
ขอบคุณที่ให้เกียรติ Tech in 10 อีกตอนนะครับ ตอนที่แล้วนะครับ ติดตามได้ทางช่องทางนะครับ ทิ้งไว้ทาง คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ดร.ศรีหทัยมาเล่าแล้วว่า HCI ประกอบด้วย 3 เรื่อง อ่านคนให้ออก
อ่านกันแล้วออก
สอนคอมให้เป็น ใช้งานให้ถูก
ใช่
ไปฟังตอนที่แล้วได้ ตอนนี้จะเอา HCI มาใช้จริงๆแล้ว อยากให้เล่าครับ HCI เนี่ยก่อนหน้านี้ถูกใช้ยังไง มีประวัติความเป็นมายังไง เขาไปใช้งานในเรื่องไหนยังไงบ้าง
วันนี้มันอาจจะเน้นข้อ3ใช้งานให้ถูกเพื่อเป็น
อืม
practical ให้กับคนที่จะเอาไปใช้นะคะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะพี่เนา HCI เนี่ย มันถูกสร้างมาคอนเซปต์เนี้ยตั้งแต่ช่วงปี 1980
โอ้นานมากแล้วนะครับ
นานมาก
40-50 ปีแล้ว
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของที่เป็นกลุ่ม research ต่างๆ คือเขาก็บอกว่าโอเคในการที่จะทำคอมพิวเตอร์อะไรขึ้นมาสักอย่าง เราจะทำยังไงให้มันฉลาดขึ้น จากฉลาดขึ้นก็กลายเป็นคำว่าเฉลียวขึ้นต่างๆไป
ครับ
ออนเริ่มเข้ามาคุ้นเหมือนกับคลุกคลีกับตัวของ HCI ครั้งแรกเลยคือปีคศ 2003
20 ปีหลังจากที่เขาเริ่มคุยกันเนาะ
<laughs> ใช่ 20 ปี ในตอน
แต่แปลว่าเขาใช้กันมาประมาณหนึ่งแล้วเนาะตอนนั้นครับ
ใช่ ในตอนนั้นเนี่ยคอมมือถือยังไม่มีคำว่าแอปพลิเคชันเท่าไหร่ในการที่ใช้
อืมอืม
มือถือที่ได้รับความนิยมปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ถือกำเนิดขึ้น
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นออนจำภาพได้เลยว่าตอนที่เราคุยกันถึงเรื่องที่เราทำตอนนี้ ประโยคหนึ่งที่ออนได้บีฟมาก็คือว่ามือถือจะเปลี่ยนไป แล้วมือถือมันจะเป็น device สำหรับ HCI ตัวหนึ่งเหมือนกันในอนาคตนี่แหละ
ครับ ครับ
ดังนั้นต่อไปคนจะคุยแต่เรื่อง context context แล้วก็ context
อืม
พอบอกว่าคนจะคุยแต่เรื่อง context context มันก็ไป search ว่า context คืออะไรคราวที่แล้วก็บอกแล้วมันคือเป็นบริบทต่างๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้ไม่ได้ มันก็เลยเกิดคำนี้ค่ะพี่นาว usability test
อือหือ
usability test มันต่างกับ function test ยังไง ในเชิงของธุรกิจ
ครับ
ถ้าเป็นแบบ traditional engineer หรือ traditional computer เนี่ย เวลาที่เราจะ test ต่างๆ เราจะ test ในมุมของ function test อันนี้รันได้ไหมมีบั๊กไหมต่างๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ usability test เนี่ย มันเป็นการ test ที่มันลึกถึงว่าสุดท้ายถึงแม้ว่าฟังก์ชันได้ แต่ business outcome ได้ไหม
ครับ
ถ้า business outcome ได้จบ แต่ถ้า business outcome ไม่ได้ ฟังก์ชันนั้นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะเราก็จะมีกระบวนการที่จะทำ usability test ยกตัวอย่างในต่างประเทศเป็นโรงงานกระดาษ
อืม
ในสวีเดน เขาทำ industrial AR test ในปี 2007 หรือ 2008 ถ้าอันจำไม่ผิดเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ทุกวันเนี่ยเรากำลังมองว่า เอ้ย ถ้าเราจะทำ training ต่างๆ โดยใช้ AR มันน่าจะทำได้ มันน่าจะลด cost อะไรต่างๆ
อืมอืมอืม
ฟังก์ชันได้ แต่ usability ล่ะ เพราะฉะนั้น
สุดท้ายคนทำ training กับ AR เอาไปใช้งานได้จริงหรือเปล่าประมาณนั้น
ใช่
อ่า
ครั้งนั้นเขามีการ test กันโดยการที่ไปที่โรงงานจริงๆ
ครับ
โรงงานกระดาษมันเป็นครั้งแรกที่ออนเห็น rolling ของกระดาษ
อืม
โอ้โหตื่นเต้น ใหญ่สูงเท่ากับตึก3ชั้น
อืม
กำลังหมุนติ้ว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 แล้วลองนึกถึงปีประมาณสักแบบก่อนปี 2010 อะ
ครับ
device มันไม่ได้กระทัดรัดอะไรกันขนาดนี้ แล้วการที่จะใช้ AR ต่างๆเนี่ยหมายความว่าไงสองมือ ต้องจับ device
ทำงานได้ปกติอืม
สองมือต้องจับ device แต่ ถ้าใน context ของโรงงาน ในนั้นน่ะ บันไดลิงนะ
โอ้ก็ทำไม่ได้ดิ เออ
คือเทคโนโลยีได้ดีงามมากเลยนะแต่หนึ่งในนั้นอะบันไดลิงแต่ถ้ามือหนึ่งจับ device แล้วมือหนึ่งปีน
แล้วมือหนึ่งต้องไปปีนบันไดลิง
อ่ะคราวนี้ ลองคิดดูว่าผู้ชายกับผู้หญิงการปีนก็มีความแตกต่างกัน การทำ usability test ตอนนั้นเนี่ยค่า testing ของผู้หญิงกับของผู้ชายใน environment เดียวกันมีความแตกต่างกัน
อ่าฮะ
สุดท้ายการ training จริงๆด้วยเทคโนโลยีนี้ บอกเลยว่า fail ด้วยเหตุผลว่า context มันไม่รองรับ
อืม
context อันนี้รวมถึง ability ของ device ตางๆด้วย
อืม่
บวกกับ context อันนี้รวมถึงอะไร context อันนี้รวมถึงความชื้นของห้องเห็นไหม HCI นี่ไม่ใช่แค่เรื่องแบบคอมพิวเตอร์เลยนะ
อืม
ตอนนั้นเราทำ marker base คือทำเป็นแบบเป็น marker แต่ละที่แต่ละที่แล้วก็ไปใช้ AR แล้วก็ดูความชื้นของในโรงงาน ทำให้ marker นั้นน่ะไม่ชัด มีผลต่อการส่อง
ส่องไม่เห็นอ่ะว่าง่ายหรือส่องไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น
ใช่อ่ะ ถามว่าเอาคำออกมาได้ออกมาได้ แต่ lag time lag time มี
ใช้งานไม่ได้ อืม
คำว่า lag time มีแปลว่าอะไร แทนที่จะ ดู3วิต้องไปดูสักประมาณ7วิ
อืม
อ่ะพอ lag time มีในกระบวนการการผลิตบางทีมันมีผล นี่คือการแบบว่าเอ้ยเอาเข้ามาประยุกต์ใช้จริง ๆ ว่าคุณจะต้องวาง
อืม
scenario ทั้งหมดทั้งเรื่องของ human ทั้งเรื่องของ context ออกมา
อืม
แล้วสุดท้ายเลยต้อง test usability ตรงนี้นะคะ
อืมอืมเพราะฉะนั้น practicality จะเกิดได้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่า เอ้ยทำได้ตามฟังก์ชันที่ฉันคิด ไปใช้งานจริงๆหน้างานจริงไปเจอของจริง
ใช่ ใช่
แล้วทำได้ในทุกใช้คำว่าทุกๆ environment ทุกๆ context อันนี้แหละถึงจะเรียกว่าเป็น usability test คือทดสอบแล้วใช้งานได้จริงๆ
ใช่ เพราะก็อีกอย่างพี่นาวอันเสริมให้ว่าในการที่ทำจริงๆอ่ะเรื่องของ HCI usability test มีความสำคัญมาก มันมี หลายวิธีการในเชิงของ usability test บางคนใช้ usability test ในการที่แบบอ้าวลองดูแล้วลองเล่าความรู้สึกให้ฟัง usability test ที่แบบลองเล่าความรู้สึก อันนี้พวกเราเรียกกันว่าthink aloud
อือหือ
มันก็จะได้ผลมาแบบหนึ่ง อย่างที่การกระบวนการที่ออนทำก่อนหน้านี้ของการที่ไปที่โรงงานจริงๆ อันนี้คือ walk through มันก็จะได้ผลอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เพราะตอนที่ออนทำ usability test แบบ think aloud อ่ะพี่เนา ออนก็พูดแบบหนึ่งนะ โหเลิศ
ใช้ได้แน่
พอไป walk through เสร็จพอเหอะไม่ไหวแล้ว
อืม
<laughs> อยากมีชีวิตรอดกลับบ้านอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือในการทำ simulation test ต่างๆ ดังนั้นแล้วอ่ะมันไม่มีแบบไหนที่ดีที่สุด หรือได้ผลมากที่สุดหรอก แต่ว่าในแต่ละขั้นเราต้องเลือกใช้ว่า เราในขั้นเนี้ยเราจะใช้แบบไหน
อืมอืมอืม
นี่คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องดู
ครับอ่ะคราวนี้เราฟัง ในต่างประเทศเนาะดรออนบอกว่าเกิดเมื่อสัก40ปีที่แล้ว สัก20ปีที่แล้วก็มีการเอามาใช้มีการทดสอบกันอย่างจริงจังละคราวนี้กลับมาบ้านเราบ้าง เมืองไทยนี่เรื่อง HCI เป็นยังไงบ้างครับ
อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าเป็นที่รู้จักเยอะ คนส่วนใหญ่จะยังคุ้นเคยกับการทำ UX UI ต่างๆ อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นไซส์ที่ดีนะ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ได้มีจุดเริ่มต้น
ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องตามต่างประเทศที่เริ่มต้นที่ภาพใหญ่ก่อนแล้วค่อยลงมาอันเล็ก
อืมฮึ
ถ้าเราเป็นว่าเราเริ่มต้นภาพเล็ก แล้ววันหนึ่งถ้าเรามีความเข้าใจในเชิงภาพใหญ่ มันก็ยังไม่สายเกินไป
อย่างน้อยเราก็เก่งละเรื่องที่เราทำได้เราก็เก่งละ
มันอยู่ ใช่ ใช่มันอยู่ที่บริบทตรงที่ว่าเราต้องมีความเข้าใจกันว่าไอ้คำว่า
อืม
HCI อ่ะ เราอยู่ในบริบทที่เป็นเทคโนโลยี builder หรือเทคโนโลยี applier
อือหือ
ถ้าคุณเป็นเทคโนโลยี builder คุณเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาแน่นอนที่สุดเลยคือคุณต้องเข้าใจภาพ คุณต้องเข้าใจทุกศาสตร์ละคุณต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจภาพใหญ่แค่ UX UI ไม่พอ
แล้วโดยส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นใน academic บวก industry ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะพี่นาว มันไม่ได้เป็นแค่งาน research ในมหาลัยแต่มันเป็นงาน
อือหือ
research ในมหาลัยที่มาจากโจทย์ตั้งต้นของ future industry
อือหือ
มันถึงเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
ก็คือเป็นพูดง่ายๆคือเป็น R&D ที่
เทคโนโลยีต่างๆที่เห็นเนี่ย
business เนี่ยมีโจทย์ในใจละ
ใช่ แต่โจทย์ของที่นู่นเขาจะเป็น timing แบบขออีก10 ปีสิ
อ๋อยาวๆเลย
ยาวๆว่ากันยาวๆ
ครับ
ขออีก10 ปีอีก20 ปีเอาแบบเนี้ย
อืม
เหมือนจริงๆ อย่างแบบทงทุอะไรต่างๆ ก็เกิดจากในมหาลัยแต่นั่นมันมาจาก
อืม
Industrial เป็นคน drive มาแล้วให้โจทย์ที่ว่าขออีก
อือหือ
10 ปี ขออีก 20 ปี
ครับ
คราวนี้ต้องกลับมาดูเมืองไทยว่าในมุมของคำว่า builder เราขออีกกี่ปี เพราะมันจะมาสอดคล้องกับเรื่องของ funding แล้วก็เรื่องของ resource ในเรื่องของเชิงคน
ครับ
ถ้าบอกว่าเราจะ build 1 ปี 2 ปี 3 ปี เทคโนโลยีที่เอาขึ้นมา build เนี่ยมันก็จะมีความยากซับซ้อนที่แตกต่างกันนะคะ
ครับ
อันนี้คือในมุมกรณีของ การเป็นเทคโนโลยี builder
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราคือเทคโนโลยี applier
อืม
เทคโนโลยี applier ต้องเข้าใจโจทย์ business ให้ชัด แล้วก็รู้ว่าวันนี้และอนาคตจะเป็นเทคโนโลยีอะไร ถ้าออนแนะนำคือวันนี้ยังไงต้องเข้าใจ เพราะมันจะทำให้เห็นในเชิงของ business outcome ได้เร็วและเป็น proof point ได้ แต่ในขณะเดียวกันเหลือบตามอง research ต่างประเทศหรือต่างประเทศนิดนึง เพราะมันมาแน่ คือสิ่งที่มันมาจากต่างประเทศ เขากำลังคุยกันใน research เนี่ย เดี๋ยวอีก10 ปีมันก็มาเมืองไทย
อืม
เหลือบตามองแล้วคิดถึงอนาคตไว้กับ scenario เอาไว้กันได้เลย การที่เราจะเป็นเทคโนโลยี applier ค่ะพี่น้ำมันมีคำอยู่คำเนาะ เราจะ apply แล้วต้องมีจินตนาการ
ครับ
ไอน์สไตน์บอกจินตนาการสำคัญกว่าความรู้มันไม่เถียงนะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แต่ไม่ได้หมายความว่าความรู้ไม่สำคัญ แม้ว่าเราจะเป็นคนที่เอามา apply เราต้องมีจินตนาการว่าเราจะ apply ยังไง แต่ถ้าเราไม่มีความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีตรงนั้นน่ะ มันจะกลายเป็นความฝันเฟื่อง
ครับ
จินตนาการเราจะกลายเป็นความฟุ้ง
อืม
แต่ถ้าเราเข้าใจเราจะสามารถเอาจินตนาการเราอะมาใช้บนความรู้ เพื่อที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ แล้วทำให้จินตนาการนั้นเกิดมาเป็นความจริงได้
ครับ
สิ่งนี้เราเรียกกันว่าการต่อยอด
ครับครับอ่ะคราวนี้รู้แล้วว่ามีในส่วนที่เป็น คนที่เอามาทำเรื่องของbuilder
ค่ะ
กับ applier
ใช่
ถูกไหมครับบ้านเรา ธุรกิจไทย ควรจะไปแนวไหน แล้วก็หรือแต่ละอุตสาหกรรมแตกต่างกันไม่จำเป็นต้องทำอันใดอันหนึ่ง
Builder กับ Applier เรียกว่าจากการสังเกตละกันเราเก่ง Apply แต่การที่เราเก่ง Apply เราต้องเข้าใจรากมัน เพื่อที่เราจะได้ Apply แล้วก็ ไปได้ไกล
ต่อให้เราเป็น applier ก็ต้องมี knowledge อย่างที่ตะกี้ว่า
ใช่และเราก็ต้องเป็น Applier ที่ไม่ใช่แค่ฉลาดแต่เฉลียวด้วย
คราวนี้ธุรกิจประเภทไหนอะที่เนี่ยถ้าจะ apply สมมตินะ
โอ้ยได้เยอะเลย
แล้วควรจะต้องเรียน HCI จริงๆฟังเหมือนทุกประเทศเลยเนาะ
ใช่ได้เยอะเยอะเลย ต้องบอกว่าอย่างใน AIS เนี่ยค่ะพี่ออนดูแลเรื่องของสตาร์ทอัพออนใช้ Apply HCI กับกลุ่มสตาร์ทอัพเกือบทุกตัวที่เข้ามาให้คำปรึกที่เข้ามาขอคำปรึกษานะ
เพราะว่าแทบทุกธุรกิจแหละ
ใช่
คุณทำเรื่องอะไรก็ใช้เรื่องนี้ได้
ออนยกตัวอย่างว่ามีรายหนึ่งสตาร์ทอัพรายหนึ่ง พอที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มานั่งดูโอเค UX UI การใช้ง่ายต่างๆ device ที่เป็นบนหน้าคอมกับ device ไอที่เป็นมือถือไม่ได้มีปัญหาแต่ device ที่เป็นแท็บเล็ตมันมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง ที่มันหลุดลงที่มันหลุด แล้วปุ่มนั้นน่ะมันเป็นปุ่มที่สำคัญมากเพราะอะไรถ้าไม่สามารถกดปุ่มนั้นได้มันทำให้ business process ไปต่อลำบาก
อืม
พอ business process ไปต่อลำบากนั่นหมายถึงว่าวิศวกรรมศาสตร์ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย เฮ้ย fail นะ เนี่ยพวกต่างๆ เหล่านี้เวลาที่จะมานั่งดูว่าเราจะไปแก้ bug ตรงไหนเนี่ยพวกเนี้ยกับพวกกลุ่มของสตาร์ทอัพเวลาเข้ามาขอคำปรึกษาออนใช้เรื่องพวกนี้เข้ามาหมดเลย
อืม อืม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 
ดังนั้นมัน apply ตั้งแต่บริษัทเล็กบริษัทใหญ่บริษัทกลาง หรือแม้กระทั่งจนถึงแบบ industrial ใหญ่ๆ
คราวนี้ถ้าองค์กรเหล่านั้นเนี่ยอยากจะเอา HCI ไปใช้ในองค์กรเนาะ มันก็ต้องมีการไปเรียนรู้ไปพัฒนาคนในองค์กรรวมถึงอาจจะต้องสร้าง culture ในองค์กรให้คิดในเรื่องนี้ดร.ออนมีคำแนะนำเขายังไงบ้าง
จริงๆออนว่ามี paper หรือว่ามีงานที่เขียนเรื่องนี้เยอะนะ ภาษาไทยก็เริ่มมีแล้ว search ได้เลยเรื่องว่าแบบเอ้ย
ครับ
human computer interaction ต่างๆ search ได้เลยค่ะหรือถ้าจริงๆแล้วแบบเฮ้ยสนใจอยากที่จะฟังเรื่องนี้เรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยมาที่
ครับ ครับ
AIS Startup ได้นะคะออนยินดี
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เนาะนะครับจะได้ติดต่อกันนะครับก็วันนี้เราได้เรียนรู้นะครับตอนแรกเรารู้แล้ว
ได้ค่ะ ใช่
HCI คืออะไรตอนนี้เรารู้แล้วครับว่า HCI ถ้าอยากจะเอาไปใช้เราต้องทำยังไงนะครับแล้วก็มีแนวทางในการที่จะให้ไปเรียนรู้ต่อด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณดร.ศรีหทัยมากนะครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับ
ได้ขอบพระคุณค่ะพี่นาว
สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in 10 ได้ทุกสัปดาห์นะครับท่านสามารถติดตามรายการ Tech in 10 ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับตอนถัดไปจะได้ความรู้อะไรจากรายการนี้ติดตามกันครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ Tech in 10 นะครับ ท่านสามารถติดตามรายการนี้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตาม ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ที่ทางสมาคม CIO ไทยและ AIS จะจัดขึ้นไปในอนาคตได้นะครับ ตอนต่อไปมีอะไรที่น่าสนใจติดตามกับรายการ Tech in 10 ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ